เอาละก็สวัสดีครับผม Allaround นี่ครับวันนี้นะครับก็หลังจากได้อัปเดตนะครับก็ตัวเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็พร้อมกับสกิลพิเศษใหม่ด้วยนะครับนี่คือสกิลพิเศษใหม่นะครับ Attacking Trigger นะครับผมการทำงานเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจนะทุกคนให้มันผ่านไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายกันเนาะ ซึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับก็มีหลายตัวเนาะทั้งบูโน่ทั้งฟิงกี้เดยองอะไรพวกนี้นะครับก็เล่นค่อนข้างที่จะดีเนาะ ส่วนลิทเจมนะครับมี Edge Crossing ด้วยนะทุกคนก็น่าจะเป็นแบ็กตัวหนึ่งนะครับที่เล่นได้ค่อนข้างที่จะเติมเกมโหดพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็คงจะไม่เอานะทุกคนซึ่งหัวข้อหลักในวันนี้นะครับก็คือผมจะมาบอกทุกคนนะเพราะว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่เราเนี่ยจะสามารถเล่นแล้วก็ได้ตัวนี้มาเปิดแล้วก็เลือกได้นะครับนี่3ตัวนี้นะทุกคนทั้งเนย์มาร์จูเนียร์นะครับที่มีสกิลพิเศษอย่าง Blitz Curler ด้วยทุกคนแล้วก็ลีคังอินนะครับ ปีกขวาของปารีสนะทุกคนแล้วก็มีตัวนี้ชื่ออะไรวะเซมิสคูสตอยนะทุกคน <laughs> ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับว่า3ตัวนี้เนี่ย มันตัวไหนนะครับที่น่าสนใจเนาะแล้วก็น่าเอาไปแลกเนาะทุกคนแต่ก่อนอื่นนะครับถ้าใครสนใจจะเติมเกมนะก็ไปร้านนี้กันก่อนเลยทุกคนใครมองหาร้านเติมเกมราคาถูกต้อง Luckin Topup มีบริการเกมให้เลือกเติมอย่างหลากหลายมีทั้งระบบ iOS และ Android เปิดบริการ 24 ชั่วโมงเติมสะดวกเติมไวต้อง Luckin Topup ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับก็3ตัวนี้นะครับก็เป็นคนละตำแหน่งกันนะครับทั้งปีกทั้งกองหน้าตัวเป้าแล้วก็ทั้งกลางรุกนะทุกคนแต่สิ่งแรกนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนตัดก่อนเลยนะครับก็คือในเรื่องของกองหน้าเนาะทุกคนเพราะว่ากองหน้าเนี่ยในเกม eFootball เนี่ยมันก็ให้ตัวฟรีมาค่อนข้างเยอะนะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ค่าพลังแล้วก็สไตล์การเล่นเนี่ยถึงจะดีเนาะแต่ว่าค่าพลังเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะเล่นยากนะทุกคน การจบสกอร์แค่81เองถ้าอัพอันเรียบร้อยก็ประมาณ90ต้นๆนะทุกคนผมมองว่าอาจจะเล่นยากไปหน่อยนะทุกคนแล้วก็ความเร็วก็ไม่ค่อยเยอะด้วยเนาะ ซึ่งผมมองว่ามันยังมีอีกหลายตัวเลยนะครับกองหน้าที่ พี่โคเนี่ยแจกมาหรือแม้กระทั่งเอ็มบัปเป้ร่างน้ำเงินเนี่ยผมก็ยังคิดว่ายังเก่งกว่าตัวนี้เนาะเพราะฉะนั้นผมว่าไอ้กองหน้าตัวนี้ผมว่ามองข้ามไปได้เลยนะทุกคน ส่วนอีก2ตัวนี้ครับทั้งลีคังอินแล้วก็เนย์มาร์จูเนียร์เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่เลือกได้ทั้งคู่เนาะแล้วก็สามารถเล่นได้ทั้ง2ฝั่งก็คือในแนวรุกอะตั้งแต่ปีกซ้ายกลางรุกแล้วก็ปีกขวาเนี่ยทั้งเนย์มาร์จูเนียร์แล้วก็ทั้งลีคังอินเนี่ยเล่นได้หมดเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับก็เป็น2ตัวเนาะที่ผมแนะนำว่าควรจะเลือกเนาะไอ้ส่วนกองหน้าเนี่ยตัดออกไปเลยนะครับอ่ะ ส่วนในว่าในเรื่องของสไตล์นะครับถ้าใครเนี่ยเป็นแผนที่ใช้ติดปีกเนาะผมแนะนำลีคังอินนะทุกคนเพราะว่าลีคังอินเนี่ยนอกจากที่จะเป็นสไตล์การเล่นที่เหมาะกับการเล่นปีกแล้วนะครับปีกเคลื่อนที่อิสระเนี่ยก็ยังมีความคล่องตัวสูงด้วยนะทุกคน การจ่ายบอลก็พอใช้ได้นะครับการจบสกอร์ก็โอเคทุกคนถ้าใครเนี่ยเป็นสายเล่นปีกใครเป็นสายแบบยังไงทุกคน เลี้ยงทำจังหวะจ่ายบอลตัดเข้าในยิงอะไรแบบนี้ครับทุกคนก็ลีคังอินเนี่ยก็เหมาะนะทุกคนแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เก่งเท่าตัวเติมนะทุกสำหรับสายฟรีเนี่ยผมมองว่าลีคังอินเนี่ยก็น่าจะ work เหมือนกันนะทุกคนถ้าสายฟรีชอบเล่นปีกนะลีคังอินเนี่ยก็จับจองกันได้ทุกคนส่วนมาตัวสุดท้ายนะครับเนมาจูเนียร์เนาะเนมาจูเนียร์เนี่ยครับก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ผมมั่นใจเลยว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะแลกเนาะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คงจะเป็นผมด้วยนะถ้าผมเล่นภารกิจเสร็จเนี่ยผมก็จะเรียกเนมาจูเนียร์เลยเนาะซึ่งเนมาจูเนียร์นะครับมาในสไตล์ playmaker ทำเกมแต่ถ้าพูดตรงๆเนี่ยดูจากสีเขียวที่เขาสามารถเล่นได้ในตำแหน่งเนี่ยก็คือเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยทุกคนเอาไปจับไปยืน SS ก็ได้ยืนปีกซ้ายก็ได้ยืนกลางรุกก็ได้ยืนปีกขวาก็ได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับผมมองว่าถ้าสมมุติว่าเราหาตัวที่แบบมันเล่นคุ้มๆเนาะสำหรับสายฟรีเนี่ยผมว่าเนมาจูเนียร์นะครับในแพ็คนี้เนี่ยคุ้มที่สุดแล้วนะทุกคนแล้วก็ค่าพลังเนี่ยก็เป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วนะครับก็คือการควบคุมบอลการเลี้ยงบอลบอลติดเท้าเนาะก็ค่อนข้างที่จะติดเท้าพอสมควรเลยทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าอาจจะ drop ไปก็คือในเรื่องของความเร็วเนาะความเร็วของเขานะครับมันก็คงจะสู้ไม่ได้กับพวก big time เนมาจูเนียร์อะไรพวกนู้นเนาะเพราะว่าพวกนั้นนะครับมันเป็นร่างที่เขายังอยู่ในยุครุ่งเรืองของเขาเนาะตอนนี้เขาโรยลาแล้วนะทุกคนประมาณนี้นะครับก็ผมแนะนำนะถ้าสมมุติว่าใครสายฟรีเนี่ยแนะนำว่าควรจะเลือกตัวอย่างเนมาจูเนียร์แล้วก็ลีคังอินนะครับตัวที่มันสามารถเล่นได้จริงๆนะทุกคนประมาณนี้นะแต่ส่วนตัวผมนะถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยทีมค่อนข้างโหดอยู่แล้วเนี่ยผมมองเลยนะว่าชอบตัวไหนเนี่ยก็เลือกตัวนั้นเลยแต่ผมคิดว่านะคนที่เลือกเนมาจูเนียร์เนี่ยน่าจะเยอะกว่าเพื่อนทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็คลิปหน้านะครับน่าจะมาพรุ่งนี้เนาะผมจะมารีวิวเนมาจูเนียร์ให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ